สวัสดีค่ะ พามาเที่ยวชมนะคะ ตลาดน้ำวัดดอนหวายนะคะ พาพี่พาน้องมาเที่ยวนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนค่ะวันนี้น้องโม่พามาเที่ยวตลาดน้ำดอนหวายนะคะ เดี๋ยวจะพาเที่ยวรอบๆบริเวณนะคะ ชมบรรยากาศตลาดน้ำวิวทิวทัศน์นะคะ ของวัดดอนหวายนะคะ
อันนี้ เลือกได้พี่อร่อยนะคะเลือกได้จ้า
ไอติมไหมจ้าไม้ประดับมีจ้า แคบหมูไหมคะไอติมไหมจ้าดูก่อนได้จ้า
มีแต่ตัวงามๆพี่น้องสะออนคักเลย สะอาดสะอ้านน่ากินมากค่ะ เยอะแยะมากมายเลยของกิน
เลือกได้พี่อร่อยนะคะเลือกได้จากแค่นิดเดียวเลือกได้จ้า
ไปดูไว้เลือกก่อนได้นะคะสามกล่องร้อยจ้า ขอว่านะคะ
มะม่วงหวานหวานส้มหวานหวานมะนาวแป้งค่ะกล้วยตากก็มีค่ะ หวานค่ะหวานกรอบหวานนุ่มมีให้เลือกนะคะขนมไหมคะ
จ้ามะกรอบจ้า มาสั่งไหมคะพี่ข้าวห่อใบบัวค่ะ ดูก่อนเลือกก่อนได้นะคะ
แพ็คได้
ของน่ากินน่ากินนะคะสะอาดสะอาดค่ะ
เอาเล็บแพ็คละสองร้อย ร้อย
ติดไปร้อยแปดสิบแต่พิเศษ
สะอาดน่ากินมากเลยค่ะ
ติดไปร้อยพิเศษร้อยแปดสิบนะคะ
หมอนทองก็หวานมันนี่ลองชิมดู
ทุเรียนจ้ะทุเรียนแต่สัมผัสได้จ้ะ
นี่
สะอาดสะอ้านนะคะ
ก็ลองชิมดูก่อน
ทุเรียนแต่สัมผัสได้จ้า
อันนี้เราลดให้ห้าสิบทุกแพ็ค
นะคะเนี่ย
ห้าสิบ
มีแต่พูใหญ่ๆเลยค่ะ
เนี่ย
ราคาเป็นกันเองมากเลยนะคะ คุณลุงอยู่ที่ร้านก็ใจดีมากๆค่ะ มีให้ชิมด้วย พี่น้องอยากมาตลาดน้ำดอนหวายนะคะ ทุเรียนพูใหญ่ๆสวยๆสะอาดสะอาดค่ะ
เลือกได้เลยครับหวาน
โอ้ย แม่ค้าเพิ่นใจดีค่ะจ้ะ
อ่า
ขอทายเพิ่นเพิ่นบอกว่าต้องชิมด้วยนะ
ชิมด้วย ไม่ซื้อไม่โกรธเลย อย่าพูดใจว่ากัน
โอ้ย ได้ยินเสียงแม่ค้าเว้าแม่นบ่คะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
น่ารักมากๆเลยค่ะ อาหารของเพิ่นสะอาดนะคะ
แซ่บแซ่บ อันนี้แจก ไม่รับเสียใจ ชิมเถอะ อุ้ยน่ารักขอให้ถูกหวยนะ
สาธุ
สาธุ
ปลาต้มเค็มนะคะ แม่ค้าก็ใจดีค่ะ เห็นบ่คะ สะอาดสะอ้านน่ากินมากเลยค่ะ ผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวก็มาแวะร้านนะคะ ปลาต้มเค็มค่ะ สะอาดสะอ้าน แม่ค้าก็น่ารักจ้ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ
มันก็ยิ้มดีนะ แม่ค้าแต่เขายิ้มแต่ปลาทูหน้าค่ะ
ลืมบ่ได้เลยนะคะ มานครปฐม ส้มโอค่ะ ลูกใหญ่ๆ สวยๆจ้า
ก็ทำประกันไม่ได้ต้องแต่งให้เสร็จเรียบร้อยถึงจะแจ้งประกันทีหลังค่ะพี่ แจ้งประกันคุ้มครองทุกอย่างอันนี้คุ้มครองตัวตัวรถค่ะตัวรถ
น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ของดีเมืองนครปฐมค่ะ ตลาดดอนหวาย มีให้เลือกหลายแบบหลายอย่างเลยค่ะ สะอาดสะอาดนะคะ เจ้าของร้านก็ใจดีค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ราคาก็ย่อมเยานะคะ สะอาดสะอาด นี่เป็นบริเวณโบสถ์ของวัดดอนหวายนะคะ โมก็ถ่ายรอบวัดรอบโบสถ์นะคะ มาให้ชมกันค่ะ
นู่นเขาจะตกลงตรงนู้นมีหลายทาง
จะแบบทีเดียวเปล่าหรือว่า นี่ก็คืออีกหนึ่งวิถีชีวิตริมน้ำนะคะ มีทั้งเรือสินค้าแล้วก็เรือที่เพิ่นนำเที่ยวนะคะ